สวัสดีทุกคนเดี๋ยวมาทานอาหารเย็นกันนะมื้อเย็นกำลังหิวเลยผมที่อยู่ที่ร้านนี่ราดหน้ายอดผักสุกี้โบราณนายเฮงเอ็มพายสตาร์ไนท์บาซ่าซอยที่เจ็ด หิวแล้วแม่งเอาอะไร
เอาราดหน้า
ราดหน้าเนาะ
เอาราดหน้ายอดผักตามชื่อร้านเลย
โอเคเดี๋ยวพี่เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่แล้วกัน
โอเค
เดี๋ยวทีเด็ดเดี๋ยวมากินกัน อืม
โอ้โหอันนี้ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ใช่ไหมเนี่ย
คั่วไก่จ้ะ
หืมหอมเตะจมูกเลย โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วนี่ โห
อื ม
อันนี้ตามชื่อร้านเลยนะ
อ่ะฮะราดหน้ายอดผักใช่ไหม
ราดหน้ายอดผักอ่า
เราต้องตามมาชิมอันนี้แหละแต่หนูสังเกตสังเกตเห็นนะนะจอร์จ สุกี้แห้งเขาออกดีมากเลยอ่ะ
ใช่ถ้า
อ๋อ
เรามายืนรอคิวเนี่ย
โอ้โห
สุกี้แห้งออกหลายกระทะเลยนะ
อ่ะฮะ
แสดงว่า
ต้องจัดต้องจัด
ต้องจัดนะ
ต้องจัด
อ้าว
เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อ่า
<laughs> หมู ดูดูดูหมูหมูหมัก
หมูหมักนุ่มนะ
เออ หมูนุ่มหมูนุ่ม
ดูรู้เลย
เขาให้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ฟ้องด้วยภาพเนี่ยยังไม่ทันชิมเลยเนี่ย
เขาให้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะจอร์ดดูสิคะ
อ่า เจ๊ยังไม่ปรุงเหรอ
ชิมก่อน
ชิมก่อนเนาะ
อืม ลิ้นจระเข้ของหนูบอกว่าโคตรอร่อยแล้ว <laughs> ไม่ต้องปรุงก็ได้ แต่ราดหน้ามันต้องกินให้มีรสชาติหน่อย นี่ พอมีสีสันแล้วเป็นไงอ่ืมอืมน้องจอร์ด
อา อ่ามีเหลืองมีแดงมีเขียวนะ
อืมน้องจอร์ดกลืนน้ำลายทำไมอ่ะ อยู่หลังกล้องมีหน้าที่ถ่ายก็ถ่ายไปเดี๋ยวจะกินให้ดู อืมเส้นเขาก็โอเคเส้นเขาผัดดีหอมซีอิ๊ว
อืม
อืม คือรวมๆแล้วมีเสน่ห์อืม
นี่ คั่วไก่คั่วไก่
อืม อืม หอมกระทะเห็นไหมหนู
หอมหอม นี่ยังไม่ได้ปรุงนะ
ลิ้นจระเข้ของเราบอกว่ายังไงลองอ้ำ
อืม อร่อย
อร่อย
หอมกระทะ
อืม
อืมจะบอกว่ารสชาติกลมกล่อมอยู่แล้วนะครับใครอยากเพิ่มอะไรเพิ่มได้
อร่อย
ขอขอพริกสักหน่อยไปครับผม ไปครับผมหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่ม
อ้ำ มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณครับ อืม สุกี้สุกี้แห้ง
เนี่ยแหละ
โอ้โหน่าทาน อ่ะ อือหือ
อืม คือสุกี้แห้งที่ถูกต้อง อืม
ตรงตามตำราเป๊ะ
อืม
โอ้โหดูควันเนี่ย ฉุย อือ
ลิ้นจระเข้ของเราบอกว่าไง
อร่อย
อร่อย
เรียบร้อยนะครับหมดเกลี้ยงนะครับไม่มีเหลือตามมาทานกันได้การันตีไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับนี่ด้านหลังผมเลยราดหน้ายอดผักนายเฮงเอ็มพายสตาร์ไนท์บาซ่าซอยที่เจ็ดหัวมุมเลยต้นซอยเลย สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มนะครับทุกวัน ยกนิ้วกี่นิ้วก็ยก
ละ ราคามิตรภาพ
เออแล้วราคามิตรภาพนี่เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท
อืม มาตามกันได้
ห้าสิบบาทก็อิ่มได้นะครับ
ค่ะมาตามกันได้มาเลย
อ่า
อิ่ม
มามามา เรื่องจริงเรื่องจริงนะจอร์จไม่ได้โกหกยกนิ้วเลยอร่อยจริงๆนะจ๊ะจุ๊บ